สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวามาดูกันนะคะว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดถึงจะเฮงจะปังมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดามขออนุญาตชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงช่วงเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด ไพ่ใบแรกได้ไพ่ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยก็บอกว่าโครงการของชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเนี่ยในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีเยอะนะ แต่ยังไม่ได้หยิบจับลงมือทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวสักอย่าง <coughs> หรือพูดง่ายๆเลยบางคนนะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีพิจิกบางคนน่ะ วาดฝันกลางอากาศ อยากทำนั่นอยากทำนู่นอยากทำนี่แต่ยังไม่ทำ แต่บางคนก็อาจที่จะมีโครงการอยู่แต่ว่าตัดสินใจไม่ถูก ไม่รู้จะหยิบจับทำอันไหนก่อน อันไหนก่อนดี แต่จริงๆแล้วในใจคุณน่ะมีอยู่แล้วนะ ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษ สนใจเป็นพิเศษ หรืออยากจะทำก่อนโครงการอื่น แต่ก็เกิดความลังเลว่า เอ๊ะ หรือจะทำอันนั้นก่อนดี หรือจะทำอันนี้ก่อนดี มันก็เลยไม่ได้หยิบจับลงมือทำเลยสักอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ลงมือทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งก่อน แล้วค่อยๆตามมาทีละอย่างสองอย่างของโครงการของคุณที่คุณคิดเอาไว้ มันถึงจะมีการสำเร็จเกิดขึ้น ถ้าได้แต่คิดแล้วไม่ลงมือทำมันจะไม่สำเร็จ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกบางคน ใครที่อายุมากหน่อย ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องความจำ ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าได้หน้าลืมหลัง หรือบางคนระวังการเป็นอัลไซเมอร์นะคะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกใครที่อายุเยอะแล้ว แล้วที่บ้านมีกรรมพันธุ์ของการเป็นอัลไซเมอร์ มีโอกาสที่จะเป็นได้ ไปให้หมอตรวจเช็คซะหน่อยว่า เอ๊ะ ช่วงนี้ <coughs> ถ้าเราเริ่มมีอาการของการ ถามอะไรซ้ำๆ ถามแล้วถามอีก หรือไม่ก็พูดอะไรซ้ำๆวนไปวนมาอยู่แต่เรื่องเก่าๆ หรือว่าเรื่องเดิมๆที่ถามไปแล้ว เดี๋ยวถามอีกแล้ว ถามไปแล้ว เดี๋ยวถามอีกแล้ว หรือว่าเริ่มที่จะถามคำถามกับใครแล้ว เริ่มไม่ฟังคำตอบ แล้วจะยิงคำถามใหม่อยู่ไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็จะวนกลับมาคำถามเก่า ซึ่งก็ไม่รู้ตัวว่าวนกลับมาคำถามเก่า แต่ถ้าเกิดว่าคนในบ้านเริ่มทักให้ไปหาหมอนะ เพราะจะได้ไปปรับเคมีในสมองนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เก้าไม้เท้า <coughs> เก้าไม้เท้าในที่นี้ต้องบอกก่อนนะว่าสำหรับชาวราศีพิจิกใครที่ มีโครงการที่คิดจะลงมือทำบางครั้งบางทีที่มันชะลอที่มันช้าได้แต่คิดแล้วยังไม่ได้ลงมือทำก็เพราะอุปสรรคขวากหนามที่คุณเคยฝ่าฟันมาหรือหรือว่าคุณเคยโดนหรือว่ากำลังโดนนะคะมันจะทำให้มีความรู้สึกว่าบั่นทอนความรู้สึกของคุณมันมีความรู้สึกท้อแท้เกิดขึ้นเออแล้วมันก็ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนว่า เราก็พยายามทำดีแล้วนะแต่ทำไมถึงถูกรังแกถูกกลั่นแกล้งอยู่ตลอดเวลาบางทีก็จะรู้สึกเครียดหรืออาจจะหันไปหาที่พึ่งใครที่เคยพึ่งพาได้เขาก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งสำหรับคุณหรืออาจจะเป็นที่พึ่งให้คุณได้ได้แค่เพียงน้อยนิดเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอย่าไปหวังพึ่งพาใคร คนเราบนโลกใบนี้นะจริงๆแล้วคนที่พึ่งพาได้ดีที่สุดคือพึ่งพาตัวเราเองถ้าเราไปหวังน้ำบ่อหน้าคิดที่จะไปพึ่งพาคนนั้นคนโน้นคนนี้อยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เราจะได้รับคือความผิดหวังมากกว่าความสมหวังการพึ่งพาคนอื่นก็เหมือนการยืมจมูกคนอื่นหายใจมันไม่ได้หายใจคล่องไม่ได้หายใจสบายเหมือนเราหายใจด้วยจมูกของเราเองหรอกค่ะลองดูนะคะอันนี้ไพ่ก็ขึ้นมาเตือนสำหรับใครที่เจ็บป่วยของอาการเป็นอัลไซเมอร์มันอาจจะมาจากสาเหตุของการที่เรียกว่ามีเรื่องเครียดมีเรื่องทุกข์มีเรื่องถูกกระทำแล้วจมอยู่กับความเครียดจมอยู่กับความคิดเก่าๆเดิมๆจนทำให้มันเหมือนเหมือนสมองเราอะไม่ได้ไปคิดอย่างอื่นเลยมันไม่ได้พัฒนาตรงอื่นเลยมันเลยทำให้กลายเป็นอัลไซเมอร์ได้นะ ใบต่อมาไพ่ใบต่อมาได้ไพ่แปดเหรียญ <coughs> ต้องขออภัยนะคะ ไพ่แปดเหรียญบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าคุณอะ เอาชนะความรู้สึกของตัวคุณเองยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองไม่หวั่นเกรงกับขวากหนามชีวิตคนเราอ่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบบางครั้งไอ้คำว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบกลีบกุหลาบเนี่ย ใต้กลีบกุหลาบอาจจะมีหนามอยู่ก็ได้ดังนั้นนะถ้าคุณลุกขึ้นสู้บอกได้เลยว่านะว่างานของคุณจะล้นมือสำหรับใครที่มีโครงการแล้วได้แต่คิดแต่ไม่ลงมือทำงานมันไม่มีโอกาสล้นมือได้แต่ถ้าคุณคิดแล้วคุณลงมือทำบอกได้เลยว่างานคุณล้นมือแน่ๆเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความกระตือรือร้นของคุณด้วยขึ้นอยู่กับการรู้จักปล่อยวางให้เป็นด้วยว่า เราไม่ต้องไปแคร์ใครมากเกินไปไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกของใครแต่ต้องแคร์ความรู้สึกของตัวเราให้มากที่สุดถ้าเกิดว่าคนเหล่านั้นจะพูดหรือจะกลั่นแกล้งเราหรือเราจำเป็นที่จะต้องไปทำให้เขารักเราไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่รักเราแล้วเราเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า เราจะจนลงไปไหมหรือถ้าเขารักเราแล้วเราจะรวยมากขึ้นกว่าเดิมไหมหรือเราจะมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิมไหมถ้ามันเสมอตัวไม่มีอะไรดีไปกว่าเดิมแล้วก็ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าเดิมไม่ต้องไปแคร์นะคะแคร์ตัวเราเองแคร์ผลงานของตัวเราดีกว่าว่าเราอุตส่าห์ที่จะลงมือทำแล้วเราต้องสานต่อต่อไปให้มันสำเร็จ ไพ่ใบต่อมาโอ้ถ้าคุณสานต่อต่อไปนะมันจะสำเร็จนะในช่วงของต้องบอกก่อนเลยนะว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกใครที่มีความกระตือรือร้นมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโตนะคะเพราะว่างานงานจะล้นมือ งานจะล้นมือหลังช่วง ช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยเรียกว่าการงานดีการเงินเริ่มดีมีมีเงินคล่องมือมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก ใบต่อมาได้ไพ่ เอ่อเด็กถ้วยเด็กถ้วยในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการมีเสน่ห์นะของชาวราศีพิจิกเองเพราะฉะนั้น การทำตัวน่ารักอ่อนน้อมถ่อมตนของชาวราศีพิจิกเป็นเรื่องสำคัญ อาจที่จะดึงดูดทำให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะสนับสนุนคุณแต่เป็นการสนับสนุนแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะไม่ได้สนับสนุนตลอดไปเพียงแต่ว่านึกได้ก็สนับสนุนทีส่วนเรื่องสำหรับเอ่อ เป็นช่วงจังหวะการมีเสน่ห์ถ้าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกใครที่โสดอยู่เขาบอกว่าก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจแต่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือเป็นรุ่นเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันก็จะมีนิสัยเหมือนเหมือนเด็กขี้งอนเอาแต่ใจตัวเองชอบให้เราเอาอกเอาใจประมาณนี้แต่ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็บอกว่าคนโสดนะจะมีคนเข้ามาหลากหลายให้คุณเลือกนะเพียงแต่คุณยังตัดสินใจเลือกไม่ถูกยังไม่ได้คิดตัดสินใจเลือกใครคนนั้นก็ดีคนนี้ก็รักเป็นประเภทที่เรียกว่ารักพี่เสียดายน้องจึงพูดคุยกับทุกคนระวังจะถูกมองว่าเป็นคนเจ้าชู้นะส่วนเรื่องการงาน <coughs> เขาบอกว่า ถึงแม้การงานจะดีงานล้นมือก็จริงแต่พยายามสร้างผลงานให้มันโดดเด่นหน่อยนะเพราะว่าผลงานอ่ะยังดูเบาไปอ่อนไปโดดเด่นน้อยไประมัดระวังการที่อย่าเชื่อคนง่ายอย่าไว้วางใจคนง่ายจะถูกหลอกง่ายด้วยนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดอย่ารักใครง่ายเกินไปจะถูกหลอกเพราะความรักได้ด้วยไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สิบไม้เท้าสิบไม้เท้าเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเองในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ยังคงแบกรับภาระหนักอึ้งอยู่ <coughs> ภาระที่อาจจะเกิดจากลูกจากหลานก็ได้สำหรับใครที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะมีภาระที่เกิดมาจากลูกหลานหรือใครที่ไม่มีครอบครัวแล้วมีแล้วอาจที่จะไปสนับสนุนหลานนะคะไม่มีลูกแต่มีหลานอาจจะไปสนับสนุนหลานเหมือนไปแบกเอาภาระมามาเพิ่มให้กับตัวเอง บางคนก็เรียกว่าอะไรอ่ะเราอาจจะเห็นญาติพี่น้องเราลำบากเราก็ไปแบกรับเอาลูกหลานมา มาเป็นลูกบุญธรรมมั่งหรืออาจที่จะช่วยสนับสนุนเรื่องการเรียนบ้างอะไรบ้างมันก็เลยกลายเป็นว่าช่วงเนี้ยภาระค่อนข้างหนักอึ้งนะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ ราชินีเหรียญโอ้มันมาทั้งราชาเหรียญทั้งราชินีเหรียญเลยนะสำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกเขาบอกว่า คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนโต แต่ภาระของคุณของคุณก็ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยมีเกณฑ์มีโชคลาภนะคะ มีเกณฑ์มีโชคลาภใครที่ชอบเสี่ยงโชค อ่ะ ก็ลองซื้อวันแม่ซะด้วยนะ เดือนเดือนนี้มีวันแม่ บางคนก็ซื้ออายุแม่ก็ได้ หรือบางคนบอกโอ้แม่จากไปแล้ว คุณก็ซื้ออายุแม่คุณตอนที่เขาจากไปสิ ว่าจากไปตอนอายุเท่าไหร่ หรือไม่คุณก็ซื้ออายุแม่คุณต่อเออซื้อพศที่คุณแม่คุณเสียชีวิตก็ได้ หรือพศที่คุณแม่คุณเกิดก็ได้ เพราะเดือนนี้เป็นเดือนแม่ คุณแม่อาจจะให้โชคให้ลาภสำหรับชาวราศีพิจิกก็ได้นะ เพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภหรือมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนโต แต่อาจจะมาจากเรื่องงานก็ได้ หรืออาจจะมาจากเรื่องโชคลาภของตัวคุณก็ได้ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนว่าทำบุญมามากได้มาก ทำบุญมาน้อยมันก็ได้น้อย ใครไม่ทำบุญเลยก็อย่าไปหลอกอย่าไปหวังคอยบุญวาสนา เพราะมันจะไม่ได้นะคะ มันต้องใช้และหยาดเหงื่อแลกกับเงิน ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ห้าถ้วย <coughs> ห้าถ้วยในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกอย่าไปท้อแท้อะไรง่ายๆนะ คุณนะทำอะไรนะคุณประสบความสำเร็จอยู่แล้ว เพียงแต่คุณเป็นคนที่ตั้งเป้าสูงเกินไป อย่าตั้งเป้าสูงจนเกินจนเกินไปแล้วมันจะทำให้ คนอื่นเขาอาจจะมองว่าโหได้รับเงินมาง่ายๆ รายได้ดี แต่คุณกลับมองว่า ทำไมไม่ประสบความสำเร็จชีวิตแย่จังเลย เครียดจังเลย คุณไม่ต้องเครียด คุณเหลียวหลังกลับไปดูว่าก่อนหน้านี้กับณปัจจุบันนี้มันแตกต่างกันแค่ไหน ชีวิตคุณอาจจะดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม มาก้าวมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ มันอาจที่จะดีกว่าเมื่อก่อนนี้ก็ได้ แล้วเราเพียงแต่ว่าตอนที่เราตั้งเป้ามันตั้งสูงเกินไป วาสนาเราอาจจะได้เป้าแค่ตรงนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าโหจะขยับแบบพรวดพราดนะคะ เพราะฉะนั้นนะเขาบอกว่าถ้าลุยต่อสู้ต่ออย่าท้อแท้ คุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งกว่านี้ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ เอ่อ <coughs> ได้ไพ่หนึ่ง หนึ่งดาบ อ่า ได้ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบบอกถึงการที่เรียกว่าด้านหน้าที่การงาน การงานมีเกณฑ์ของการที่จะต้องเริ่มต้นอะไรในเดือนสิงหาคมนี้ แต่มันอาจจะเจออุปสรรค มันจะต้องฝ่าฟัน มันจะต้องเหนื่อยหน่อย มันไม่ได้ มันไม่ได้ทำอะไรได้อย่างง่ายๆนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ บางคนก็อาจที่กำลังจะเริ่มต้นโครงการอะไรใหม่ๆที่คิดเอาไว้ จะได้ลงมือทำในเดือนสิงหาคมนี้ แต่อาจจะเจอกับอุปสรรค แต่ถ้าคุณไม่ท้อซะก่อน บอกได้เลยนะว่าคุณประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในกำมือของคุณอยู่แล้วว่า คุณจะทำหรือคุณจะกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหน คุณจะมีความอดทนมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเอง ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่สอง สองเหรียญ สองเหรียญในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงที่โลเลนะ อย่าจับปลาหลายมือนะ ไม่ว่าการทำงานใดๆก็ตาม หรือแม้กระทั่งเรื่องความรัก เขาบอกว่าอย่าจับปลาหลายมือนะ เดี๋ยวมันจะหลุดหมดทุกมือ การงานก็ควรที่จะต้องหยิบจับทำอะไรให้มันเกิดความมั่นคงอย่างใดอย่างหนึ่งไปก่อน ถ้าคุณทำจับปลาหลายมือ มันจะไม่มีอะไรมั่นคง และการเงินก็มันก็จะสะดุดติดขัดได้ มันอาจจะหมดไปกับการลงทุนแล้วกว่าจะฟื้นตัว มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ฟื้นตัว เพราะเรา เอ่อ ซ้ายก็ทำขวาก็ทำแล้วจัด balance เวลาไม่ถูกต้อง มันก็เลยกลายเป็นหลุดหมดเลยทั้งสองมือได้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเตือนสำหรับใครที่ชอบจับปลาหลายมือแล้วยังจับไม่มั่นสักมือหนึ่งมันก็อาจที่จะหลุดได้ แต่ถ้าคุณจับมือใดมือหนึ่งไว้ได้มั่นคงและอีกมือหนึ่งคุณก็ค่อยมาทุ่มทำในตอนหลัง คุณอาจจะมีเกณฑ์สำเร็จได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน สิบดาบเขาบอกว่า <coughs> ในช่วงเดือนสิงหาคมเนี้ย การงานดีการเงินดีมีคนอิจฉา คนอิจฉาในที่นี้เขาอาจที่จะมายุแย่ใส่ร้ายป้ายสี หรืออาจที่จะมาทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจ พูดอะไรกรอกหูเราอยู่ตลอดเวลา หรืออาจที่จะมาทำ เอ่อ ทำให้เรารู้สึกว่าด้อยค่าเรานะคะ สิ่งที่สำคัญในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก อย่าหงุดหงิดง่าย อย่าโมโหง่าย รำคาญใจอะไรก็ตามให้เก็บไว้ในใจ อย่าไปบวกไปชน เพราะว่าถ้าบวกชนไปอ่ะ มันก็ไม่ได้ชนะ คนที่จะช่วยเหลือเราสนับสนุนเราเขาไม่สนับสนุนนะคะ ดังนั้นนะบวกชนไปก็ไม่ชนะ เขาอยากจะชนะก็ปล่อยเขาชนะไป ชนะแล้วรวยขึ้นไหม หรือว่าถ้าเกิดว่าเราแพ้แล้วเราจนลงหรือเปล่าล่ะ ถ้ามันไม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น ก็ปล่อยให้เขาชนะไปนะคะ ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่แปดไม้เท้า แปดไม้เท้าเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่ตัดสินใจรวดเร็ว กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ทำอะไรได้อย่างรวดเร็ว แคล่วคล่องว่องไว ย่อมประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว เพราะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยต้องตัดสินใจเร็ว คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไม่มีไม่มีอุปสรรคใดๆ แต่ถ้าใครคิดช้าค่อยๆ เอ่อ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป คุณจะเจอกับอุปสรรค แล้วมันก็จะทำให้หน้าที่การงานคุณสะดุดติดขัดเกิดขึ้น ดังนั้นมาดูไพ่สรุปใบสุดท้าย อืม ไพ่สรุปใบสุดท้ายได้ เด็กเหรียญ เด็กเหรียญในที่นี้เขาบอกว่า <coughs> เป็นช่วงที่มีรายได้ดีนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก ในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี้ย รายได้ดีเงินไม่ขาดมือ แต่ว่ารายได้ที่ได้มา ส่วนใหญ่แล้วชาวราศีพิจิกเองจะหมดไปกับการดูแลนะคะ ดูแลลูกหลาน สปอยลูกหลาน หรือถ้าเกิดว่าคุณยังมีอายุที่น้อยอยู่ คุณจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ ต้องระมัดระวังว่าเป็นช่วงของการกินหรูอยู่ดีใช้จ่ายฟุ่มเฟือยสปอยตัวเองมากเกินไป มันจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่ แต่ถ้าใครที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็น่าจะซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เก็บ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่จะมีโชคใหญ่ๆโตๆขึ้นมา ซื้อเป็น <coughs> อสังหาริมทรัพย์เก็บมันจะดีกว่า ทีนี้เรามาดูว่าเราควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับเรื่องใด ถึงจะทำให้ชีวิตเฮงปังมากยิ่งขึ้นอ๋อถ้ามาพูดถึงเรื่องความรักเขาบอกว่าชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกมีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนอายุน้อยกว่านะ แล้วก็เป็นคนที่ถูกพ่อแม่เลี้ยงแบบสปอย นะคะ เป็นคนที่ ชอบให้คนเอาอกเอาใจ แต่เขาก็สามารถสปอยคุณได้นะ แต่มันเป็นการสปอยที่ไม่ใช่เงินของตัวเองอ่ะ มันเป็นเงินของพ่อแม่ นะคะ ยังไม่ หรือบางทีอาจจะเจอคนที่อายุน้อย ยังไม่ทำงานทำการ มาอยู่กับเราก็ยัง กินเงินพ่อแม่อยู่ อยู่กับเราอยู่ไปอยู่มาก็กลายเป็นมากินเงินเราแทนอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะ ทีนี้ <coughs> ถ้ามามองเรื่องสุขภาพ สุขภาพระวังการปวดหัวเป็นไมเกรนนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการเป็นออฟฟิศซินโดรมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการที่ชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิก บางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปฝังเข็มนะคะ เพื่อที่จะแก้รักษาเกี่ยวกับไมเกรน หรืออาจจะไปฝังเข็มรักษาเกี่ยวกับเอ่อเรื่อง ความเครียด ซึมเศร้า หรือระบบ หมุนเวียนในร่างกายไม่ค่อยดี อย่างเช่น ระบบน้ำเหลือง ระบบ เลือดหมุนเวียนไม่ค่อยดี อาจจะมีเกณฑ์ของการไปฝังเข็มเกิดขึ้น บางคนก็อาจที่จะ เอ่อ เขาบอกว่า <coughs> บางคนมีเกณฑ์ของการผ่าตัดนะคะ แต่ก็ อาจจะไม่ใช่เป็นเกณฑ์ของการผ่าตัดใหญ่ เป็นการผ่าตัดเล็ก อ่ะ มาดูการเสริมพลังบวกรับพลังบุญว่าต้องเสริมเกี่ยวกับด้านใด ใบแรกเขาบอกว่าให้คั้นน้ำมะนาวดื่ม ให้ดื่มน้ำมะนาวนะคะ คั้นน้ำมะนาวแล้วดื่มในวันพฤหัสบดีในช่วง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยให้ดื่มน้ำมะนาวในช่วงวันพฤหัสบดี พฤหัสบดีปีนี้โลกาวินาศ เพราะฉะนั้นมันเป็นการดับโลกาวินาศนะคะ เพื่อให้ เอ่อ บางที ผู้ที่เกิดราศีพิจิกบางคน บางคนเกิด วันอาทิตย์ บางคนเกิดวันพฤหัส ซึ่งสองวันเนี้ย วันอาทิตย์อุบาท วันพฤหัสบดีโลกาวินาศ ดังนั้นถ้าใครเกิดว่าไม่เกิดวันอาทิตย์หรือวันพฤหัสก็ควรที่จะต้องยิ่งทำ ไม่งั้นคุณก็จะถูกศัตรูที่คิดร้าย ใส่ร้ายป้ายสีคอยกลั่นแกล้งคุณ คอยขัดแข้งขัดขาคุณ ทำให้โครงการน่ะได้แต่คิดยังไม่สามารถลงมือทำได้ เพราะบางครั้งบางทีโครงการบางอย่าง เราก็อาจที่จะต้องพึ่งพาผู้หลักผู้ใหญ่ แต่เราถูกขัดขวางอยู่ ทำให้ผู้ใหญ่ยังไม่สามารถที่จะมา ช่วยเราได้ หรือมาผลักดันเราได้ เพราะเขาอาจจะคอยขวางคอยพูดนู่นพูดนี่ทำให้ผู้ใหญ่เกรงใจเขา แล้วยังไม่กล้าช่วยเรา ดังนั้นก็นี่แหละ ดื่มน้ำมะนาว คั้นน้ำมะนาวแล้วดื่ม ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีของวันพฤหัสบดีนะคะ อ่ะ มาดูใบต่อมา เขาบอกว่าให้เปลี่ยนกระเป๋าตังเป็นสีแดง แล้วก็นับธนบัตรใบละหนึ่งร้อยใส่ไปในกระเป๋าหกใบ เปลี่ยนกระเป๋าตังเป็นสีแดง สีแดงเป็นกำลังของวันอาทิตย์นะคะ ให้เปลี่ยนในวันอังคาร ในช่วงเวลา เอ่อ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที มันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องอะไร วันอาทิตย์อย่างที่มาดามบอกไปแล้ว วันอาทิตย์ปีนี้อุบาท มันก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ วันเสาร์ช่วยเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานที่ถูกคนคอยแกล้งคอยขัดแข้งขัดขาเรา ทำให้การงานเราสะดุด ยังไม่สามารถเดินได้ เพราะว่าเขาไม่อยากให้เราดีเกินหน้า ดังนั้นเนี่ย ให้เปลี่ยนกระเป๋าตังค์เพื่อที่จะได้ทำให้แก้เคล็ดนะคะ แก้เคล็ดดับอุบาทซะ บางคนเนี่ยอุบาทไม่ไม่มีคนกลั่นแกล้งนะ ก็ดันจะมาเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นนู่นเป็นนี่ จะลงมือทำอะไรปุ๊บอ่ะป่วยซะอีกแล้ว ลงมือทำไม่ได้ ต้องเลื่อนออกไปอีก ดังนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกบางคนนะ ให้คุณแก้เคล็ดแบบนี้ คือเอาแบงค์ร้อยใส่กระเป๋าหกใบ เพื่อถ้าหกใบเนี่ยมันเป็นกำลังของวันอาทิตย์ เสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไร เสริมเกี่ยวกับเรื่องอำนาจวาสนาบารมี แล้วมันเป็นการเรียกทรัพย์เรียกโชค เพราะว่าหก หกใบก็คือ เอ่อ แทนดาวศุกร์ได้ หกมันเป็นกำลังของดาวอาทิตย์ แต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ย เลขหกนะมันเป็นเลขที่เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับการเงิน มันก็จะทำให้ความรักดี การงานดี การเงินเด่นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกทำซะ มันก็ไม่ได้เสียหายใส่ในกระเป๋าตังเราไม่ได้ไปใส่กระเป๋าตังคนอื่น ไม่ได้ไปเสียให้กับใครนะคะ เชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการให้เป็นวิทยาทาน มาดูใบต่อมา ใบต่อมาเขาบอกว่าให้ตั้งหน้าจอเป็นรูปช้างหรือเป็นรูปพระพิฆเนศก็ได้นะคะ ในวันพุธในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เสริมเกี่ยวกับอะไร เสริมเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำจา ทำให้เราเนี่ยกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ คำพูดคำจาดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อถือในคำพูดเรานะคะ เพราะว่าเราเอ่อดื่มน้ำน้ำมะนาวในวันพฤหัส วันพฤหัส เน้นเกี่ยวกับเรื่องวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ มันก็จะทำให้เรานะคำพูดคำจาเราดูมีหลักการน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น แล้วรู้จักพูดจาอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นการที่เราเราจะไปติดต่องานหรือติดต่อธุรกิจใดๆ เขาจะทำให้เราเนี่ยเออกล้าคิดกล้าทำกล้าพูดกล้าตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาด มีดูดูมีหลักการดูพูดพูดจาแล้วน่าเชื่อถือทำให้ติดต่องานได้ง่าย หรือไป present งานอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย บางคนไปเสนอขายสินค้า ก็จะทำให้มีลูกค้ามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปเออเขาเรียกอะไรนะไหว้พระพิฆเนศนะคะ เอ้ยเปลี่ยนหน้าจอนะคะ เปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นลูกช้าง รูปช้างหรือไม่ก็รูปพระพิฆเนศเพื่อเสริมตรงนี้นะคะ แล้วทางที่ดีนะมาดามเน้นนะเออเน้นเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเปลี่ยนภาพหน้าจอโทรศัพท์มือถือเป็นรูปพระพิฆเนศแล้วอ่ะให้คุณนะท่องคาถาบูชาพระพิฆเนศแปดจบนะคะ บูชาพระพิฆเนศแปดจบหรือสิบสองจบก็ได้ ท่องทุกวันก็ดีนะ มันสั้นๆ โอมศรีคเนสายนมหาแค่นี้เองแปดจบหรือสิบสองจบก็ได้ เพื่อที่จะทำให้คุณอะสำเร็จในด้านคำพูดคำจา พูดจาเกี่ยวกับเรื่องใดก็ตาม มันจะประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วที่ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการต้องใช้คำพูดคำจาต่างๆ อย่างเช่นเป็นเซลล์ เป็นไกด์ เป็นล่าม เป็นมัคคุเทศก์ เป็นนักพยากรณ์ เป็นที่ปรึกษา เป็นนักจิตวิทยาต่างๆ จะมีคนเชื่อถือคุณนะคะ ยิ่งถ้าเป็นนักพยากรณ์เนี่ยเขาเรียกว่ามีคนเชื่อถือในคำทำนายของคุณ ทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังได้มากยิ่งขึ้นด้วย จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกแล้วนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเรียนศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่โกโคโลโนะไพ่ออราเคิล ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียน หรือมาจองคิวเรียนกันได้สำหรับใครที่สนใจจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าเรียนหรือมาจองคิวเรียนได้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ